สายตรงมาเลย
ว่าไง
อ๋อเขาสายตรงหาเราเหรอ
เขาว่าไงว่าไงบ้างพี่ต่อ
ขนลุกอย่างนี้เลย
<laughs>
จริง ชื่อขึ้นปั๊บพรึบ
เริ่มเลย
ไม่คือตอนนั้นน่ะเราก็ตอบด้วย instinct อ่ะมันสัญชาตญาณมากๆแล้วผมก็รู้สึกว่าเออไม่น่าพูดอะไรไม่ดีหรอกมั้ง
อืม เออ
แต่แบบพอได้เห็นชื่อเขาอ่ะมันมีความไม่แน่ใจคือว่าอุ้ย
เออ
มีอะไรหรือเปล่า
พูดอะไรบ้าง
เกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
บอก
ไม่แต่สุดท้ายก็คือเขาไม่รับสายผมผมจะโทรไป Happy Birthday
อ๋อก็จบไป
แต่ที่เขาโทรมาเราขนลุกอะ
เออ แล้ว
คิดไปเอง ไม่แต่มีคุยเรื่องสัมภาษณ์นิดหน่อยแต่ไม่ลง detail แล้วกันเนาะ
อ๋อ
นนท์เคยปรึกษาผมแต่ผมขอไม่บอกว่าเรื่องอะไรครับไม่ได้ปิดอะไรเลยผมบอกแล้วผมไม่ได้ปิดแต่ผมแค่รู้สึกว่าผมไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องพูดเพราะมันไม่ใช่เรื่องของเรา
แค่ อืม
แล้วก็สัมภาษณ์อ่ะไม่ได้ดูนะครับเพราะฉะนั้นก็ยิ่งไม่มีความคิดเห็นก็ไปใหญ่
อืม
แล้วก็ไม่ต้องเปิดคลิปนะ ใช่ไหม
<laughs> เปิดคลิป
ไม่ที่เห็นผ่านตาเหรอ
ไม่ต้อง
ไม่มีเออเขาเยอะนะ
ต่อเพราะว่าเขาแชร์กันเยอะนะไม่มีผ่านตาบ้างเหรอ
โอ้ยให้ผมทำงานผมเถอะ
เออ
เราก็เนาะเดือนนี้ก็จะไม่มีวันว่างอยู่แล้วให้โอกาสกันหน่อยไม่แต่ผมรู้สึกว่า
ใจล็อก
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันดีเสมอครับไม่ว่ามันจะออกทางไหนแต่ก็รู้สึกว่า
อืม
จริงๆมันไม่ได้มันเป็นเรื่องที่ชิลมากแล้วมันไม่ใช่เรื่องของเราไม่ใช่แค่เราเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องของเรา คือหมายถึงว่าเราก็ ปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติน่าจะดีกว่าทุกคนนะคิดมากคือคนเราอะ ไม่ได้จำเป็นจะต้องปรึกษาเรื่องความรักตลอดเวลานะพี่ผมรู้สึกว่าการที่เราคนเราเจอความรักที่ดีไม่ว่าจะคู่ของใครก็ตามเราควรจะได้รับแรง support เพราะว่าจริงๆแล้วการที่ทุกคนมีความรักที่ดีมันเป็นเรื่องที่ดีครับ มันไม่มีใครอยากได้ความรักไม่ดีหรือเปล่าถูกไหม ไม่รู้ครับหมายถึงว่าผมรู้สึกว่าตั้งแต่อีเวนต์รอบที่แล้ว
อืม
ก็แอบกลัวเหมือนกันว่าตัวเองจะพูดมากไปเพราะสุดท้ายมันไม่ใช่ ชีวิตเรา เรากลัวเหมือนกันนะ อันนั้นอ่ะยังดีที่พี่เราเขาโอเคอยู่ เราไม่รู้ว่า เดี๋ยวเราพูดเยอะๆเดี๋ยวเขาไม่โอเคมันจะไม่ดี
อ่า
ให้ผมรักษา relation อันดีไว้กับทุกคนเถอะ
คือแบบ
พี่คิดว่ามีครั้งไหนผมอยากพูดเหรอครับ
แต่ที่ต่อให้
นี่ถ้าผมไม่รักพวกพี่ผมไม่ตอบหรอก
เออก็พี่ก็รักต่อ
ฮะ เนี่ยพาดหัวเลยรักนักข่าวขนาดไหนพาดไปเลย
พลาดหัวเลย เออ